น้องปลาจีนนั่นสบายดีน้องปลาจีน
สบายดี
น้องปลาจีนเพิ่นสิไปไสไปโรงเรียนแล้วบ่บัดนี้
โดย
โดยฮอดเวลาเพิ่นไปโรงเรียนแล้วเนาะบ่ายโมงกว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยบรรยากาศก็ได้สีลมๆเลยเพิ่นว่าตอนแรกเพิ่นมีเรียนกีฬาเนาะ
โดย
แล้วมื้ออื่นจังว่างเพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นสิได้ม้างอันนี้ว่าบ่าวแอนว่าชวนกันม้างอันอิหยัง
มันรั่ว
มั่งหัวมื้ออื่นเนาะมันเป็นมื้อวันเสาร์เนาะพ่อแม่พี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะเป็นมื้อพักของน้องเพิ่นพอดีเลยเฮาสิได้ม้างอันนี้เนาะทางข้างนี้เนาะออกเบิดแล้วสิให้น้องเพิ่นม้างอะไรแบบว่าพอได้มีเงินมีคำมาพอได้บางเทื่อสมมุติว่าเพิ่นให้ซื้อเหล็กวิซังอิหยังบ่อ้อบ่จะแอนเฮ็ดเรือนน้อยเฮ็ดเรือนหยังพอได้อยู่เนาะแล้วก็สิได้เฮ็ดสบายสะดวกสบายขึ้นเราไปมาก็สิสบายเนาะ
แม่น เนาะพี่น้องก็มาตามต่อ อี พี สองเนาะ
อืม
ที่แรกๆคิดว่าเพิ่นฮะจะบ่ไปโรงเรียนนะพี่น้องน้องเพิ่นว่ามื้อนี้พักโรงเรียนเนาะแต่สุดท้ายแล้วอ่าสิไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะเรียนกีฬาบ่มื้อนี้ตอนแลงนะ
เพื่อพบกัน ลงกีฬา
โดย
เรียนแบบใดแหน่บ่ได้จดบ่เรียนกีฬานี่
บ่ได้จด
มีแต่แล่น
เตะบาส
เตะบาลซื่อๆเออเจ้าก็เตะเป็นบ่
เป็น
อืมจักคนเตะแต่ละข้างนี่
รับหนึ่งเตะห้า
ผู้หญิงก็เตะบ่
แม่น
เฮ็ดดอกเพิ่นให้แต่ผู้ชายเตะบ่แม่นบ่
ผู้หญิงนำ
ผู้หญิงก็เตะคือกัน
แม่น
อืมๆๆย่างไปบ่นี่ฮะ
แม่น
ย่างไปกับไผบัดนี้หมู่ไปเบิดแหละ
ผู้เดียว
บ่ย้านผีบ่
ไกลบ่โรงเรียน
บ่ได้มีผีบ่ในทางน่ะหึ
รถไปไสซะนาง
<laughs> บ่มี รถแม่ขี่ไป
แต่เก่าขี่รถอืม
บางทีแม่เพิ่นขี่ไป
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่นว่า
<laughs>
บ่ไกลแล้วว่าโรงเรียนเนาะ
อืม ที่แรกๆก็คือว่าสิซื้อให้น้องประจินขี่ไปโรงเรียนตอนนี้บ่แพ้แม่เพิ่นแม่เพิ่นขี่ไปเกี่ยวข้าว <laughs> มีทางไปฮอดนาเพิ่นบ่เพิ่นจะขี่รถถีบไปนี่นะ
<laughs> มันไกลเนาะ
มี
ไกลบ่เพิ่นไปอันเกี่ยวข้าวมื้อนี้
ก็ไกลอยู่
ไกลบ่
แม่น
วานนี้เพิ่นก็ไปมื้อนี้ก็ไปคือว่าที่แรกๆบอกว่าโรงเรียนบ่ได้เข้าตอนแลงว่ะ
กีฬาเพิ่นเริ่มคือสอดบ่
เขา
เข้า
ไผว่าบ่บ่
เว้าน้อยเว้าเมื่อกี้นี่
<laughs>
อ้ายก็เลยเซยอยู่แหล้ว
<laughs> น้องยังบ่ได้เว้าเนาะคิดว่าเพิ่นพักโรงเรียนเนาะ
คิดว่าบ่ได้เข้าโรงเรียนก็เซยอยู่เลยเนาะ
เพิ่นก็เกรงใจแล้วเพิ่นบ่กล้าบอกแล้วว่าเราไปโรงเรียนเด้อตอนแลงเพิ่นบ่ได้เว้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
น้องเพิ่นเว้าก็ท้าทายน้องเพิ่นแล้วก็ให้น้องไปโรงเรียนแหล้ว
ก็สิถ่ายจักหน่อยเนาะเพราะว่าบ่ายโมงแล้วนี่ก็ได้
แม่นสิถ่ายจักสิบปลายนาทีเพิ่นว่าเข้ามาหาทางน้องเพิ่นก็หาก็ได้คลิปเดียวเนาะพี่น้องเพื่อแล่นมาจากบ้านแล้วก็โอ้ค่อนข้างจะไกลพอสมควรเดะสี่สิบกว่ากิโลพุ่นนี่
มื้ออื่นได้ก็โอเคเด้อเนาะแอนเนาะ
แม่นๆ
อันมาเฮ็ดพอได้เฮ็ดเรือนให้น้องนะสมมุติว่าสั่งมามื้ออื่นนี่ก็โอเค
มื้ออื่นมานี่ก็นี่แหละ ม้างน้ำมักจับขุดลักหัวให้น้องปลาจีนออกแห้งแต่มื้ออื่นนี่ไหวบ่
ไหว
กิ่งอันนั้นเนาะ กิ่งง่าพร้าวอิหยังออกหั้นนะให้เดินแปลน
เออกิ่งออกแล้วพู้
เว้าแล้วก็แม่นเดินแม่นหยังหั้นแหละมันแปลน
แม่นเดินเตรียมแล้วเนาะเพราะว่าสิเอาบางทีก็อาจารย์เพิ่นให้คำตอบมาได้ก็สิสั่งท่อห้องน้ำมา
สั่งเครื่องของมาครบแล้วก็
สั่งคลองมาไม้แป้นพวกสังกะสีทุกอย่างผ้ากระตอกผ้ากระแตะครบทุกอย่างนั่นแหละที่บ่าวแอนสั่งไปรวมๆแล้วก็สิบสี่ล้านสิบสี่ล้านบาท
เงินบาทเท่าใดนั่น
<laughs> เคยเห็นบ่เงินสิบสี่ล้าน
สิบสี่ล้านกีบ <laughs>
เอ อสิบสี่ล้านกีบเอาพี่น้องดอกน้องปลาจีนเพิ่นเพิ่นว่าบ่เคยเห็นเงินสิบสี่ล้านหลายได้สิบสี่ล้านนะเจ้าหลายหรือน้อย
เอ้า
หลาย
ขับเป็นเงินบาทจากพันจ้ะบ่
บ่รู้
สองหมื่นกว่าบาทหายากได้เงินสองหมื่นว้าวผู้เพิ่นช่วยนี่ก็ถือว่าอ่าใจดีพอสมควรเนาะมีความเมตตาทางน้องปลาจีนอีหลีเพิ่นก็มีอัน
อืม
อยากช่วยน้องอีหลีเนาะพี่น้องเนาะถ้าคนเฮาถ้าว่าคนบ่อยากช่วยนี่ป๊าเงินสองหมื่นรวมๆทั้งซื้อดินอีกก็สี่หมื่นหกหมื่นแหละโธ่
สิเข้าแสนบาทแหละ
เออ
อืม
สิเข้าแสนบาทแล้วได้นี่ถ้าว่ารวมๆได้นี่อ๋อโธ่สิเข้าแสนบาทหกหมื่นแหละไล่คร่าวๆแล้วนี่เอามันช่วยมาอีกมื้ออื่นนี่
ไคอยู่เนาะพอได้เรือนได้หยังแล้ว
อ่ายังบ่ได้ไล่ค่าปูนอีกเด้นี่
อืม
อ่า
ถ้าเฮ็ดเรือนนะ
อืม
อืม ถ้าเรา
ค่าปูนก็บ่แม่นโตหนึ่งสามล้านบ่จักคุมื้อนี้
ถ้าเราบ่ได้จ้าง อั่น ช่างก็คือสิได้ลดลงเนาะค่าใช้จ่ายบ่แอน
แม่น
ถ้าแม่นว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดเองได้หั้นนะ
แม่นๆก็พังเบิ่งนั่นแหละว่าทางพระอาจารย์เพิ่นสิให้คำตอบว่าจั่งใดเนาะอ่าแล้วก็สิถามทางพ่อน้องปลาจีนอีกว่าอ่าทางเพิ่นนี่เฮ็ดได้บ่บางทีเราบ่มีงบประมาณเราก็มีอุปกรณ์เนาะเราก็เฮ็ดเอาเอง
ให้เพิ่นเฮ็ดเอง ได้เพิ่นเฮ็ดเองเนาะ
พอได้มีบ่อนอยู่บ่อนเซานั่นแหละแนวใดก็ของเราเองสิถ้าให้เพิ่นจ้างอย่างเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้แหล้วเนาะพี่น้องอ่าสิ่งใดที่เราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดก่อน
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็เป็นช่างแม่นบ่
แม่น
แม่นพ่อเป็นช่าง
ถ้าเพิ่นบ่คาเวียกหวา ถ้าเพิ่นคาเวียกก็
ถามเพิ่นตอนแลง
ถามเบิ่งก่อนว่าสมมุติว่า
ให้ทางน้องปลาจีนถามเบิ่งเนาะ
อืม
โดย
ถ้าสมมุติว่างบประมาณมันบ่หลายเด้สมมุติว่าเออเพิ่นซื้อมาปุ๊บเพิ่นว่า
พอ
งบประมาณยังบ่มีได้แต่อุปกรณ์อ่าเราก็จะได้ท่าได้อันนี้เพิ่นว่าเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปเนาะ
พอได้อยู่ก่อนเนาะ
คือมาเฮ็ดอันกระต๊อบน้อยน้องปลาจีนนี่บางทีก็ถ้าว่าพอน้องปลาจีนหยุดบางทีบ่แม่นมากับสมัยก็สิจับช่อยเพิ่นเนาะสมัย
แม่น
ยื่นช่อยเพิ่น
<laughs>
อันนี้แล้วก็ถ่ายคลิปไปนำอันนี้ฮะมันก็สิประหยัดอีกเด้ถ้าว่าเราเฮ็ดห้องน้ำนี่บ่แม่นเป็นหมื่นบ่จักจ้างค่าสร้างนี่
อืม
ทั้งค่าขุดทั้งก่อทั้งหยังบ่
ระดับพู้นแหละมันก็ สิ้นเปลืองไปอีกถ้าว่าเฮ็ดได้ถ้าว่าเฮ็ดบ่ได้ก็นี่แหละ ทางจากพระอาจารย์เพิ่นเพิ่นสิว่าจั่งใดเพิ่นสิให้อ้ายจ้างสร้างบ่หรือว่าจั่งใดตัวนี้ก็ได้ เพราะว่า
ฟังเบิ่งเพิ่นบอกเนาะ
เราก็รอคำตอบจากเพิ่น คือเหตุผลอันนี้ไปถาม อ่าค่าเครื่องค่าของก็เพิ่นอยากรู้ เพราะว่าเงินก็บ่แม่นเงินทางพระอาจารย์ เพราะเพิ่นก็มีลูกศิษย์ลูกหาจากพู้นแหละ สหรัฐอีกช่วยมาอีกทีหนึ่ง เพิ่นส่งมาผ่านพระอาจารย์ แล้วหลังจากนั้นก็ มาส่งมาให้อ้าย อ้ายก็ส่งไปห้านต่อไปซื้อของต่อ
ส่งไปเรื่อยๆ
อืม ของก็ส่งมาเรือนเจ้าบัดนี้ เพื่อจะได้เรือนหลังหนึ่งบ่แม่นง่ายๆพี่น้อง แต่บางคนเพิ่นสิคิดว่าเฮ็ดกระต๊อบนี่คือแพงแท้บ่าวแอน เดี๋ยวบ่าวแอนสิไล่คร่าวๆเนาะไม้สี่แปด เส้นหนึ่งน่ะแปดสิบห้าพัน
มักสังกะสีเด้แผ่นเท่าใดบัดนี้
สี่เมตรนะ สังกะสีแผ่นละ ประมาณหกสิบปลายเจ็ดสิบนี่แหละ แป้นแผ่นหนึ่งฮะ แผ่นละแสน ป๊าด
แป้นปูนี่
อื้อ
แพงเนาะ
แพงอีหลี
อ้าวช่วงเงินเฟ้อเด้เราก็ต้องอันนั้นแล้ว ยอมรับอยู่แล้วความแพงค่ะ
แป้นแผ่นละแสน จักหน่อยว่า เอฟ ซี เพิ่นสิว่าบ่าวแอนเว้าเอาเบิ่ง
ไม้อันนั้นก็อิหยังบ่แม่นอันน่ะประตูเราก็เอาราคาถูกสุดแม่นบ่เพราะว่า
แม่นราคาถูกก็ยังห้าแสนบ่เดะ
ไม้อันน่ะไม้แคนหินเนาะเราก็บ่ได้เอาไม้แดงไม้หยังเราก็เอาตามงบเบิ่งก่อน
นี่เด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งรายการ
เบิ่งรายการเพิ่นจดให้ทางร้านเนาะ
ที่บ่าวแอน ไปให้เพิ่นจดให้นี่เด้ จะมีสองภาคนี่
ไม่
รวมๆแล้วสิบสี่ล้านนี่เดี๋ยวอันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิบ่เชื่อเนาะว่า
ในใส่สิบสี่ล้านอยู่หม้องใด
บ่าวแอนนี่เว้าเอาอันนี้มันเป็นเป็นข้างหน้าอันรายการอันนี้เป็นข้างหลังเนาะพี่น้องนี่
อืม
นี่
เนี่ยตัวสุดท้ายเนาะ
สิบสี่ล้านหกสิบพันกีบเนาะพี่น้องนี่
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกเนาะเออ
โอ้ย
อ่านผิดนะพี่น้องเนาะนี่เด้นี่
หกสิบไปอันนี้เนาะตัวลุ่มนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นไล่คร่าวๆแต่ว่าเรายังบ่ได้ไล่ปูนแม่นบ่
เออ นี่เด้ อืม แม่นแม่นยังไม่ได้ไล่ปูนนะนี่
ทางหลังนี่ก็รายการเบิดแม่นบ่
รายการเบิดที่แรกๆน่ะลืมไล่วงกบลืมไล่บานประตูนี่ก็เลย
เพิ่นก็ใส่ใหม่
อ่าให้เพิ่นไล่ใหม่ก็เลยสิบสี่ล้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ตะบิดว่าสิบสามเนาะ
นี่ แม่นในวีสิบสามปลายๆนี่เบิ่งซอยกันเนาะพี่น้องเป็นหูเป็นตาซอยกันนี่แหละนี่
สามล้านปลาย
ก็ได้ว่าบ่เชื่อได้อ่านให้เบิ่งก่อนนี่นี่ นี่ นี่บล็อกสองร้อยก้อนนี่ก้อนละ สี่พันสอง นี่ รวมแล้วนี่ก็เท่าไหร่นี่แปดแสนสี่สิบ
แปดแสนสี่
อ่า
ทอ
ท่อสร้างสี่หน่วย
ฮะสี่บ่นะ
สี่ท่อหั่นแหละ
อ่า
ท่อหนึ่งสองแสนนี่
ราคา สองแสนห้าสองแสนถ้วนบ่
สองแสนถ้วน สี่ท่อนี่ก็แปดแสนนี่ เสานี่ สี่เสานี่ อ่ารวมแล้วก็สี่
แสนห้าสิบบ่
สี่แสนห้าเสาหนึ่งนี่
สี่แสนห้าสิบพันตัวเสาหนึ่งเนาะ
เออ เสาหนึ่งสี่แสนห้านี่
รวมเป็นล้านแปดแสน
ล้านแปดแสนนี่ผู้หมดนี้ค่าก็ สามรายการนั่นน่ะนี่ อ่านี่ โถส้วมนี่ เก้าร้อยบาท อันนี้ถ้ารวมเป็นเงินกีบก็
เก้าพัน ราคาเก้า เก้าสิบ
ห้าแสนแปดสิบห้า เก้าร้อยบาทเป็นไรเป็นเงินบาทอ่า
อืม ได้เงินบาทบ่
แป้นนี่
รวมก็ห้าแสนแปดสิบห้าเนาะ
แป้นนี่ก็แป้นหน้าซาวนี่บ่าวแอนนี่จะไล่
สามสิบบ่ สามสิบอัน
แม่นเพราะว่าบ่าวแอนจะไล่เป็นโตเฮือนพร้อมแล้วก็ก็เป็นกระเดิบออกมาพร้อมเด้
เออ ราคาสิบ
อันนี้
สามสิบเนาะ
อ่า
บ่ สามสิบแผ่นบ่อันนี้
สามสิบแผ่นแผ่นหนึ่งแสนแผ่นละแสน
ราคาล้าน ละ แผ่นละแสนบ่
เอออันนี้
ราคาบัดนี้ล้านปลายแล้ว
อืม มีหยังตัวนี้
สามแสนเนาะสามล้านนะนะบ่แอน นี่ไม่เป็นเออ
แผ่นละแสนก็สามล้าน
อืม
มีหยังตัวนี้ไม้หยังตัวนี้
สี่คูณแปด
ไม้สี่แปดอืมสิบโตนี่ล้าน
สามแสนห้าสิบพัน
ล้านสามแสนนี่สิบโตนี่ไม้ห้าไม้ไม้ห้าเมตร
ล้านสามแสนห้าสิบ
อันนี้ก็ไม้นี่แหละนี่ไม้หยังตัวนี้
จักอ่านบ่เป็นเหล็กติบ่
เล็กเออเล็กสิบเล็กสิบน้อยขนาดเล็กสิบน้อยนี่ยังแพงนี่พี่น้องนี่อ่านเพื่อพ่อแม่พี่น้องอ่าคร่าวๆนะพี่น้องเลยแนวละล้านแนวละหกเจ็ดแสนนะพี่น้องนี่รวมๆแล้วก็
หลักแสนบ่เนาะ
มีแต่หลักแสนขึ้นไปมีแต่หลักเจ็ดแปดแสนขึ้นไปห้าแสน
สอง แสนสิบหก สองแสนสิบหกพันตัวน่ะ
เออ ต่ำสุดนี่มีแต่ตะปูนี่
เจ็ดสิบห้าพันบ่
เจ็ดสิบห้าพันนี่เออกับลวดนี่นี่ที่ต่ำๆเนี่ยนะพี่น้องนี่
หก หกสิบพัน
นี่เบิ่งคร่าวๆซอยกันนะพี่น้องเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่เชื่อว่าบ่าวแอนนี่เว้าเอาเนาะ
ไปถามเอาเนาะ
อ่านี่
ไปถามคร่าวๆได้นี่
ขนาดถามเบิ่งคร่าวๆนี่สิบสี่ล้านนี่
ยังบ่ได้บ่ได้ปูนเนาะบ่แอน
ยังบ่ได้รวมปูนนี่บ่าวแอนก็เลยเขียนเป็นอันนี้มาให้เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
เพิ่นเขียนให้
จะเบิ่งแล้วก็ ส่งให้พระอาจารย์เบิ่งนี่คันบ่เชื่อก็อ่านเบิ่งก็ได้นะพี่น้องนี่มีลายลักษณ์อักษรนี่คันบ่เชื่อก็อ่านสาธารณรัฐนี่ให้เบิ่งนี่
มือบ่แอนบังเลยนี่
อ่านี่นี่นี่
อืม
ประชาธิปไตยประชาชนลาวนี่อ่านแบบคร่าวๆเอาเนาะนี่
มีเบอร์เพิ่น เพิ่นเขียนชื่อบ่แอนเนาะผู้ไปสั่ง
อืม เออ นี่มิสเตอร์เอ็นนี่เออวันที่แปดนี่
<laughs> เป็นไดบ่แอน
เดือนสิบเอ็ดสองพันสิบสี่นี่นี่อันนี้เบอร์โทรห้าเนาะพี่น้องถ้าว่าคนได้บ่เชื่อว่าบ่แอนเว้าเอากะโทรไปตามเบอร์นี่เลยเนาะพี่น้องเพื่อความกระจ่างแจ้งของแต่ละฝ่ายเนาะนี่ลายอยู่ได้นี่
แต่เราสั่งไว้ เราไปถามราคาเบิ่งเนาะ
อ่า เอาไปถามถามเบิ่งให้เพิ่นเขียนบิลให้ยังบ่ได้สั่งอันนี้ฮะอันนี้ฮะเขียนซื่อๆยังบ่ทันสั่งเพราะว่าจะให้พระอาจารย์เพิ่นเบิ่ง
เรายังบ่ทันสั่งเนาะ อืม อืม อืม
ว่าซำนี้ซำนี้เป็นจังไดน้องปราจีนได้ฟังอันอ้ายเล่าแล้วหลายพอสมควรบ่เจ้าวะ
หลาย
หลายเนาะมันหลายอย่าง
อืมหลายเนาะ
โดย
ขนาดบล็อกซื่อๆนี่ยังเบิดบักหลาย
พะแพงเนาะแต่เก่ามีแต่พันหกพันเจ็ดเนาะ
ตะปูนี่ก็แพง
แต่เก่าดอก
แต่เก่าบล็อกพันหนึ่งอ่ามีแต่ล้านกว่าๆ พันก้อนน่ะได้ล้านกว่า
ล้านกว่าเนาะ ล้านหก
อันนี้ สองร้อยก้อนแปดแสน คิดเบิ่งพี่น้อง
หึ แต่ก่อนก็
สองร้อยก้อนแปดแสน ก้อนละสี่พัน
อืม
อ๋อแพงบ่จ้าปาจีน หมดหลายเติบแล้วนะนี่ ถ้าว่าเฮ็ดนี่ขนาดเฮ็ดน้อยๆนะนี่เฮ็ดกระต๊อบซื่อๆอ่ะ
นั่นแหละเครื่องของแพงเนาะบ่แอน
อืมเบิ่งหรือเบิ่งไม้บ่เอ็นอธิบายไม้กี้นี่ แป้นน่ะรู้จักแล้วแผ่นละแสน ไม้สี่แปด ไม้สี่แปดเส้นหนึ่ง แสนสามสิบห้าพัน
อืม
ป๊าดโธ่ แพงแพงพี่น้องเอ้ย
ฮอดเวลาน้องแล้วบ่บ่แอนเบิ่งดูเวลา
ก็นี่เนี่ยจะถ่ายให้มันสุดอีกจักเล็กจักน้อยเนาะ
อืม
มันหาก็ได้สิบสองนาที เงินสิบสี่ สิบห้าล้านบ่แอนยังบ่ได้มีและติดธงนี่
<laughs>
<laughs> อยู่เฮือนก็บ่มีบ่แม่นว่าในธงก็บ่มีอยู่เฮือนก็บ่มี มีอยู่ดอกดำอ๋อ สองสามพัน บาททำนี่ ก็มีอยู่คันว่าบ่มีก็คืออยู่บ่คือก็มีอยู่ สองสามพัน บาท
ชุดส่ำนั้นบ่ <laughs>
อันนี้ก็ได้ แม่น เงินเพื่อเงินเดือน YouTube ออกก็เบิดอีก
บางเทื่อก็บ่ถูกบ่ได้เนาะ
ได้เดือนละ สี่ห้าพัน บาท สิ้นเดือนสิ้นเงิน เออเพื่อสิสิ้นได้นี่ บางคนเพิ่นก็บ่จักโอ้ YouTube นี่ได้เงินหลายก็แม่นอยู่เนาะพี่น้อง
บางช่องเนาะ
ถ้าว่าช่องใหญ่เพิ่นเพิ่นได้หลายแม่นความ แต่ช่องบ่าวแอนก็เบิ่งว่าวิว สี่ร้อย พัน สองพันมันสิได้พี่น้องพี่น้องได้มื้อละเหรียญสองเหรียญ อันนี้ก็จะอยู่ฮอดวันที่สิบแหละก็หาก็ได้สามสิบเหรียญ หาก็ได้เงินพันบาทตีเป็นเงินกีบก็ได้ อืม จักสิไหวบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ถ้าบ่ไหวก็มีทางเดียวแหละคือไปกรุงเทพ เบิดเท่านั้นเนาะสมัย
น้องปลาจีนสิบ่เห็นอีกแล้วเนาะ
อืม
<laughs>
เฮ็ดให้น้องปาจีนแล้วก็ต้องให้น้องปาจีนแล้วบ่ไหวก็ไปกรุงเทพบ่ได้เห็นหน้าอ้ายแล้วบัดนี้ <laughs> คันว่าบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะคันว่าเออ ก็ถ้าว่ามียอดวิวกันก็ไปได้ได้การเฮ็ด YouTube นี่ หนึ่งมา เราเป็นช่องน้อยเราก็บ่มีบ่อน ถ่ายอีกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้ สิบสี่ล้านแม่มามื้อแลงนี่เว้าสู่เพิ่นฟังเด้อ ว่าเท่านั้นเท่านี้ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งช่วยกันแล้วเนาะอ่านเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเป็นการหลอกลวง เห็นยังบ่ชัดเจนก็เบิ่งไปนำกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง
อ่านเบิดคักเลียรอก็บ่เบิดเนาะบ่อย
อืม มันหลายคันที่อ่านเบิด เอฟ ซี เพิ่นขี้คร้านเบิ่งคือกัน
อยากพาวแน่เนาะ
เออคันว่าพ่อแม่พี่น้อง
พาว
เอฟ ซี อยากเบิ่งอีหลีก็ สินั่งอ่านคลิปต่างหากเลยเนาะ มันจะบ่เสียเวลานั่งอ่านสู่เพิ่นเบิ่ง สรุปเท่านั้นเท่านี้เลยอันนี้ก็ได้ แต่เก่ามาสี่แปดมันสิแพงเพียง อันนี้เส้นละแสนปลายแสนสามสิบห้า
มันแพงเงินเฟ้อเนาะ
แพงอีหลี แป้นแผ่นละแสนป๊าดโธ่สี่เมตร ไม่รวมได้นี่ อันแผ่นละแสนนี่ คันไม้จิกไม้ยางนี่ต่างหากได้นี่
บัดข้าวอิหยังมันเด้ซะ
เออ
บ่ข้าว
ข้าวนี่ก็ไม่รวมยังแพงแค่นี้
อืม
ถ้าแม่น เฮาเลือกแต่ไม้กุ้งไม้ชาตินี่แฮงป๊าดโธ่ ต้องบ่ได้พู้นแหละเพราะไม้มันออกมาจากโรงงานสั่งไม้โรงงาน คันเฮาสิสั่งเอาตามบ้านนี่เพิ่นสิเลื่อยให้ป๊าจักยามใดเนาะ มันก็เลยยากก็เลยสั่งเอานี่แหละนี่เพิ่นก็สิได้มาส่งถ้าว่าเราตกลงทางบ่แอนก็
ถ้าเงินพร้อมแล้วก็ตกลงพร้อมเฮ็ดเลยเนาะบ่าวแอน
จะโทร แม่น เออถ้าว่าพร้อมมื้อใดก็ตกลงเลยก็นี่แหละสิมากะเกียม อ่าเรื่องเดินนี่แหละให้มันสะอาดสะอ้านเพิ่นสิเอาของมาส่งสิถอยไปพู้นแหละทางหลังพู้นแหละเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วเพราะว่าทางน้องปราจีนเพิ่นก็
ไปโรงเรียนเนาะ
พาไปโรงเรียนแล้วเนาะที่แรกๆคิดว่าบ่ได้ไปทางอ่าบ่าวแอนก็เซยอยู่คิดว่าน้องเพิ่นนี่อยู่เรือนเนาะพี่น้องเนาะ แต่สุดท้ายฮอดเวลาแล้วเพิ่นว่าอ่ะสิไปโรงเรียนแล้วเด้อเพิ่นว่าก็เลย ขอเวลาเพิ่นถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหาก็ถ่ายคลิปน้อง คลิปเดียวนะ ก็โอเคเนาะน้องหล่ากลับไปโรงเรียนแล้วเด้ออ่าสบายดีน้องหล่า
สบายดี
สบายดี